เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic โฉมตาโต เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมๆบางๆ บอดี้ดีครับ ไม่มีชนหนัก เจ้าของดูแลอย่างดี รถสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้กันได้อีกยาว รถปี 2000 นะครับ เครื่อง V-tec ห้องเครื่องสวยๆเลยคันหน้าเดิมๆรูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนักนะครับ เลขเพจอยู่ครบ ขาหน้าบางๆครับ ไม่มีรอยซ่อมสีก็คือไม่มีรอยโดนชนนั่นเอง ภายในสวยงามเบาะหนังฟูๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า มีแผงซาวให้ด้วยครับ สวยๆคุ้มๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำทุกวันแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนคันนี้อยู่อ่างทอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ 49,000 บาทครับรถสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ